แล้วผมก็มาเสี่ยงอีกแล้วนะเนี่ย มาเดินใต้ทางด่วนเนี่ยไม่มีคนเดินเลยไม่ได้คนเดียว ต้องถือไม้เท้าอันเนี้ย ไว้สำหรับไล่หมา ไม้เนี่ย เปลี่ยวมาก คิดดูว่าเปลี่ยวขนาดไหน ไม่มีเงาผู้คนฮะ ต้องดูอยู่ตลอดเวลาเมื่อกี้มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ตรงทางที่ผมเข้ามา มีอยู่คนเดียว แล้วผมก็เดินเข้ามานี่แหละ เขาใส่แว่นดำถือไม้เท้าเดินออกกำลังกายวันนี้ มาเดิน ตอนแรกว่าเดินใกล้ๆบ้านเพราะฝนมันทำท่าจะตก เดินเดินไปเดินมา เดินไปทางถนนแล้วก็เลียบคลอง มาหลังวัดศิริพงษ์ แล้วก็เดินลัดทะลุมาที่ ทีวีธันเดอร์ แล้วก็เลยไปเสถียรธรรมสถาน แล้วก็ตีกลับ เดินมาเอ๊ะ มาซื้อไอ้นี่อะไรนะ อะไร มาซื้อของที่ตลาดวัชรพลดีกว่า เนี่ยดูข้างหลัง ไม่มีคนข้างหน้าก็เหมือนกัน ไม่มีคน พูดง่ายว่า คนที่กล้าเดินมาทางเนี้ย ต้องระวังตัวนิดนึง เพราะว่ามันต้องยอมรับว่าเปลี่ยวจริงๆ ผมก็ไม่ได้เดินนานแล้วนะตรงเนี้ย เพราะแต่ก่อนก็มีเดินบ้างละ เดี๋ยวต้องดูข้างหลังหน่อย มีคนตามมาว่าไม่มีแล้วไป ข้างหน้าไม่มีอยู่แล้ว ข้างหน้าไม่มีอะไร บางที่ก็แฉะแฉะนะฮะ เราก็ต้องข้ามไปเดินข้ามไป เดี๋ยวถอดแว่นหน่อยมืดแล้วด้วย ตอนนี้น่าจะ 6 โมงกว่าแล้วมั้งไม่เนี่ย ข้างหน้าก็เป็นแบบเนี้ย ต้องเดินข้ามไปดียังไม่มีน้ำนะเนี่ย แต่อย่าเหยียบไปเดี๋ยวมันจมเออว้ายแฉะนี่ว่าโอ้โหเล่นรองเท้า มีคนตามไม่มีแล้วไปต้องเดินไปข้างหน้าอีกไกลนู่น แสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่อีกไกล ถอดแว่นซะหน่อย เอ๊ะวันนี้แปลกจัง หมาเหมอหายไปหมดเลย สมัยก่อนผมมานี่นะ ผมเดินมาเนี่ยหมาเยอะมากเลย วันนี้ถือไม้เท้า วันนี้ถือไม้เท้า มันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกแต่มันขู่หมาได้ มันยังพอขู่ได้นี่บ้านอันนี้เป็นหมู่บ้านที่กำลังสร้างแต่ กำแพงก็กั้นไว้สูงมาก ไอ้เราก็อยู่ใต้ทางด่วนนี่แหละ ปกติ หาคนเดินมาทางนี้น้อยมาก สมัยก่อนยังพอมีคนเดินบ้างเนี่ย แต่ตอนนี้มันหายไปเลย ไม่มีใครกล้าเดิน ไอ้ผมเป็นคนที่ ชอบเสี่ยง เนี่ยพื้นที่เนี้ยแฉะ มีรอยหมาเดินนะเนี่ย แต่หมาหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เนี่ยยังมีรอยเท้าหมาเหมือน คนก็มีบ้าง เนี่ยมีเหมือนกัน แต่หมาแปลกหายหมดเลยสงสัยโดนจับไปหมดแล้วมั้ง เทศบาลเนี่ยปกติมันจะไล่ มันมาเป็นฝูงเลยนะ ไล่กัดเลยนะ แต่ผมเป็นคน กับหมาไม่ค่อยกลัวหมาเท่าไหร่ แต่หมาบางตัวก็โอ้โห เวลาเราทำท่าแฉะไว้ตรงนี้ ใครมาตะโกนอะไรแถวนี้วะ เนี่ยมันแฉะหมด แต่เหยียบไม่ได้ ต้องค่อยๆเดิน แต่ก่อนผม หมาบางชุดนี่ก็ ถ้ามันอยู่เป็นกลุ่มก้อนนะโอ้โหปะไล่มันยากมากเลยนะ แล้วมันสู้ไม้มากเลยบางกลุ่มอะ แต่ผมก็ สู้มัน รู้สึก สุดรั้วนะมีรถวิ่งอยู่นู่น มีรั้ววิ่งแล้ว พอแล้วมั้งเนี่ยตั้ง5 นาทีกว่าแล้ว เอาแค่นี้ละ